ดาวอาทิตย์เป็นดาวโคจรรายเดือนนะคะและเป็นดาวสำคัญของชาวสิงห์เพราะว่าเป็นดาวประจำตัวนะคะรอบนี้ 17 พฤศจิกายนจะย้ายไปไหนนะคะจะสัมพันธ์กับดาวมฤตยูส่งผลกับตัวตนอย่างไรในระยะนี้ไปอัปเดตกันได้หากสนใจเรื่องดวงดาวเล่าสู่กันฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะสำหรับดาวอาทิตย์ในรอบนี้นะคะ 17 พฤศจิกายนถึง 16 ธันวาคมนะก็จะเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ 4 ของชาวสิงห์เรียกว่าภพเรือนพันธุนะคะโดยภพเรือนพันธุก็หมายถึงบ้านช่องครอบครัวสินทรัพย์นะคะเกี่ยวข้องกับบ้านกับรถที่ดินต่างๆได้เนื่องจากความหมายของภพพันธุก็จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเหล่านี้มากหน่อยนะคะดาวประจำตัวก็คือดาวอาทิตย์นะในรอบนี้มีกำลังเป็นปกตินะคะก็คือที่ผ่านมาเนี่ยมีกำลังไม่ค่อยดีนะทำให้ชาวสิงห์ในระยะที่แล้วนะคะก็คือมีปัญหาเชิงสังคมได้นะมักถูกเอารัดเอาเปรียบรู้สึกไม่ค่อยโดดเด่นเชิงสังคมนะคะหลังวันที่ 17 ไปนะส่งผลในข้อแรกนะคะก็เกิดการเปลี่ยนบทบาทนะเนื่องจากตัวตนก็จะย้ายจากเรื่องสังคมไปอยู่ในเรื่องครอบครัวครัวเรือนสินทรัพย์แทนนะคะระยะนี้ชาวสิงห์จึงเหมือนทุ่มเทพลังงานเพื่อเรื่องราวครอบครัวบ้านช่องมากหน่อยนะคะสำหรับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวนะคะในรอบนี้ก็ไปรวมกันอยู่กับดาวหลายดวงนะในภพเรือนนี้เรื่องราวที่เป็นแนวโน้มเกิดขึ้นได้ก็คือเป็นระยะที่ทุ่มเทพลังงานความคิดอำนาจการตัดสินใจไปที่เรื่องบ้านและครอบครัวเป็นหลักอาจเป็นการเริ่มต้นสร้างปรับปรุงที่อยู่อาศัยครั้งใหญ่นะคะชีวิตการงานไปสัมพันธ์กับเรื่องราวของหน้าร้านก็ได้นะอสังหาริมทรัพย์คอนโดหมู่บ้านนะเรียกว่าใดๆที่เกี่ยวข้องทางตรงทางอ้อมกับเรื่องเหล่านี้ก็จะเกี่ยวเยอะหน่อยสำหรับชาวสิงห์อาจหมายถึงการจัดการมรดกนะคะความสัมพันธ์ในครอบครัวอยู่ในความเกี่ยวข้องของชาวสิงห์ระยะนี้เพราะว่าตัวตนไปอยู่ในเรื่องนี้โดยตรงนอกจากนี้นะคะก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการใช้เครดิตนะใช้ตำแหน่งของคุณเพื่อสร้างความมั่นคงภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อไปกู้บ้านกู้รถหรือแม้แต่การมีโอกาสได้ข้าวของหรูหรามีราคาแพงนะคะอยากได้อุปกรณ์ใหม่ๆมาอำนวยความสะดวกหรือเป็นหน้าเป็นตาเชิงสังคมนะก็เป็นได้เช่นกันสำหรับในข้อต่อมานะคะดาวหลายดวงไปรวมอยู่ในภพพันธุก็จะเป็นทั้งเรื่องส่งเสริมแล้วก็เรื่องคู่ศัตรูที่รวมอยู่ด้วยระยะนี้นอกจากนี้ดาวมฤตยูก็สัมพันธ์กับดาวทั้ง3ดวงในภพเรือนนี้นะคะชาวสิงห์ก็ระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะระยะนี้เป็นได้ที่ความคิดทัศนคติมักไม่ค่อยตรงกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะบางครั้งก็เป็นเชิงการงานบางทีก็เป็นเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเรียกว่าทัศนคติความคิดเห็นสวนทางกันเป็นจังหวะที่รายจ่ายของชาวสิงห์นะคะก็มาจากเรื่องครัวเรือนนะบางทีก็ภาระส่งเสียเลี้ยงดูแบกรับต่างๆมาก นอกจากนี้นะคะเป็นความหมายเชิงการเดินทางก็ได้นะบางท่านมีเหตุเดินทางบ่อยนะคะมีเวลาให้กับครอบครัวน้อยในเชิงการอยู่ร่วมกันหรือบางท่านนะคะก็คือการต้องไปค้างอ้างแรมที่อื่นก็ได้เพราะว่ามีกิจกรรมเดินทางหรือการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นในระยะนี้ได้เช่นกันในขณะเดียวกันความที่เขาเป็นคู่ส่งเสริมกันในกลุ่มนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวการใช้บ้านใช้รถทำมากินใครที่ทำงานแล้วเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ก็จะมีงานสม่ำเสมอในระยะนี้นะคะเงินทองได้มาจากการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจครอบครัวกงสีนะคะหรือการไปเกี่ยวข้องกับ ทรัพย์มรดกต่างๆนอกจากนี้ชาวสิงห์นะคะก็มีเรื่องราวตัวตนดีขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจนะคะก็เกิดจุดยืนความเป็นตัวของตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะหลังจากในช่วงที่ผ่านมาดาวประจำตัวไม่ค่อยดีก็ทำให้การเข้าสังคมรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเต็มร้อยบางครั้งได้เจอกลุ่มเพื่อนสังคมที่ไม่ค่อยดีระยะนี้ถือว่าเรื่องราวต่างๆเชิงกลุ่มเพื่อนสังคมหมู่คณะของชาวสิงห์ดีขึ้นในระดับหนึ่งนะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะการปฏิรูปเรื่องงานนะคะหรือตำแหน่งหน้าที่เกิดการเปลี่ยนแปลงฉับพลันเพราะว่าดาวมฤตยูมาสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์นะคะแล้วก็สัมพันธ์กับดาวศุกร์ช่วงในท้ายเดือนด้วยดังนั้นชาวสิงห์นะคะก็ก่อเกิดเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงกระทันหันในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานหรือชีวิตประจำวันก็ได้หมายถึงผู้ใหญ่ในองค์กรนะคะก็มีการปรับโครงสร้างนะหรือมอบหมายงานการที่ไม่เคยทำมาก่อนให้กับชาวสิงห์การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ปฏิรูปการทำงานในแบบเดิมนะคะชีวิตเกี่ยวข้องกับเรื่องเทคโนโลยีที่แปลกใหม่หรือมีเหตุต้องรับผิดชอบงานท้าทายนะหรือบางครั้งก็ได้มอบหมายงานบางอย่างที่เป็นหัวหน้าเป็นตัวแบกรับนะหรือเป็นผู้นำเดอะแบกเกิดขึ้นในองค์กรก็ได้เพราะว่าดาวอาทิตย์โดดเด่นขึ้นมาก็ทำให้ชาวสิงห์ได้รับบทบาทสำคัญนะคะนอกจากนี้หมายถึงการเกี่ยวข้องกับการได้รับเชิญนะไปยังงานที่มีเกียรตินะคะได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำนะหรือความโดดเด่นเชิงเป็นประธานหรือเป็นจุดที่สำคัญในสังคมในระยะนี้ได้สำหรับชาวสิงห์นะคะในระยะแรกก็อาจจะรู้สึกเครียดเวลามีการเปลี่ยนแปลงในการงานหรือต้องปรับตัวในเชิงภารกิจชีวิตประจำวันแต่ก็จะสามารถปรับตัวได้นะแล้วก็เรื่องราวเครดิตความน่าเชื่อถือนะคะก็จะตามมาเรียกว่าชาวสิงห์แรกๆก็ดูเหมือนเหนื่อยยุ่งยากกับเรื่องการงานนะคะแต่พอปรับตัวได้หลายสิ่งก็จะเริ่มดีขึ้นสำหรับในข้อที่4นะคะดาวพฤหัสที่เป็นมหาอุดในภพเรือนวินาศนะคะก็จะโคจรเริ่มถอยหลังในช่วงครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายนเช่นเดียวกันดังนั้นระยะนี้นะคะก็ถือว่าชาวสิงห์จะมีเรื่องราวความลับความซ่อนเร้นโปรเจกต์ลับนะหรือว่าเรื่องราวลึกลับซับซ้อนเกิดขึ้นที่แฝงอยู่ในชีวิตได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การดูแลบุตรบริวารนะคะบางทีมันมีปัญหาลึกลับซับซ้อนเชิงวัยเชิงความคิดที่จะต้องค่อยๆแก้ไขไปเรื่องราวการลงทุนการเก็งกำไรมีทั้งโอกาสได้เงินไม่คาดฝันในขณะเดียวกันต้องระวังเสียเงินไม่คาดฝันเช่นเดียวกันสำหรับเรื่องการลงทุนระยะสั้นนะคะมีลักษณะการปลีกวิเวกนะคะหรือว่าเราเอาเวลาสมาธิไปสนใจกับโปรเจกต์โครงการบางอย่างซึ่งบางครั้งก็คือการเอาของเก่ากลับมาทำใหม่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานโปรเจกต์ส่วนตัวนะคะเรื่องการหาเงินในรูปแบบที่เคยทำมาในอดีตระยะนี้ก็อาจจะวนเอากลับมาทำนะเพราะว่าดาวพฤหัสถอยหลังในระยะนี้นะคะสำหรับในเรื่องสุดท้ายนะคะดาวพระเกตอยู่ในภพเรือนสุภะนะคะเป็นภพเรือนดีๆก็คือความก้าวหน้าอุดมคติความเชื่อนะเรียกว่าเป็นภพเรือนที่เป็นความหมายเชิงเจริญนะคะดังนั้นชาวสิงห์นะคะก็มีตัวกระตุ้นนะช่วงนี้ก็สนใจเรื่องราวลึกซึ้งมากขึ้นไม่ว่าจะ พัฒนาตนเองนะคะสนใจเรื่องศาสตร์ลี้ลับปรัชญายากๆนะหรืออะไรที่เป็นเชิงต่อยอดเชิงความรู้นะช่วงนี้ก็จะมีเหตุให้ไปสนใจเรื่องเหล่านี้มีโอกาสเดินทางไกลนะคะเพื่อแสวงหาความรู้หรือเกี่ยวข้องกับบุญกุศลการแสวงบุญต่างๆหรือไปค้นหาเรื่องราวทางแรงบันดาลใจจิตวิญญาณนะที่ชาวสิงห์ก็อาจจะมีโมเมนต์ต่างๆเหล่านั้นนะคะดาวมฤตยูยังคงอยู่ในภพเรือนกรรมะก็คือการงานของชาวสิงห์ก็จะพลิกผันบ่อยในระยะนี้เมื่อดาวพระเกตุไปกระตุ้นเรื่องสุภะนะคะก็มักจะพลิกผันไปในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าได้บางอย่างที่ไม่คิดว่าจะดีนะคะก็กลับดีขึ้นมาแบบไม่ได้คาดฝันนะคะในขณะเดียวกันเรื่องราวการได้รับแรงบันดาลใจนะคะความเชื่อการแก้ปัญหางานที่สลับซับซ้อนการตัดสินใจที่สำคัญก็ได้มาจากสัญชาตญาณนะเรียกว่าระยะนี้ดาวก็ไปกระตุ้นให้สัญชาตญาณการหยั่งรู้เกิดขึ้นนะคะเรื่องราวบางอย่างที่ติดขัดนะคะบางทีก็ได้รับคำแนะนำโดยบังเอิญนะจากคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าที่เคร่งครัดนะคะหรือมีความรู้มีศักยภาพมาแนะนำเราซะงั้นนะทำให้ชาวสิงห์อยู่ๆก็เกิดทางออกเกิดปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ มีจังหวะชีวิตนะมองไปที่อนาคตมากขึ้นนะจากเดิมที่รู้สึกท้อแท้เบื่อเซ็งเบื่อหน่ายระยะนี้ก็จะมีแนวคิดในการลงทุนสร้างความมั่นคงนะคะมองไปยังเรื่องสินทรัพย์หรือแม้แต่พยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นพัฒนาขึ้นเนื่องจากอิทธิพลของดวงดาวในระยะนี้นะคะสำหรับสิ่งที่ชาวสิงห์นะคะรับฟังไว้เพื่อเตือนใจเพราะว่าเป็นหนึ่งในมุมมองทางดวงดาวในระยะนี้ด้วยเช่นกัน การเปลี่ยนแปลงเชิงการงานนะคะก็มักจะเกิดขึ้นกระทันหันบางครั้งเป็นเรื่องในแวดวงการงานหรือมากระทบเราก็ได้นะชาวสิงห์ก็อาจจะมีข่าวแปลกๆเรื่องด่วนๆเข้ามาบ่อยนะคะเป็นจังหวะที่ชาวสิงห์ก็อาจจะต้องปรับตัวอย่างหนักนะและรู้สึกเครียดในช่วงแรกแต่ก็จะสามารถหาทางออกหรือปรับจิตปรับใจได้ในที่สุดนะคะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวนะต้องระวังความขัดแย้งที่รุนแรงเพราะว่าดาวเสาร์และราหูนะคะก็ถือว่าเล็งสัมพันธ์ลัคนาทำให้เรื่องราวความสัมพันธ์เนี่ยมันเปราะบางได้ง่ายบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะบางท่านมีเหตุเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนทรัพย์มรดกเรื่องราวตัดสินใจต่างๆในบ้านในครัวเรือนที่ต้องใจเย็นๆนะเพราะว่ามีแนวโน้มต้องพึ่งพาอาศัยกันทำให้ชาวสิงห์ต้องค่อยๆพูดค่อยๆคุยนะคะ นอกจากนี้นะคะเรื่องราวสุดท้ายก็คือการเงินการลงทุนนะระมัดระวังเพราะว่าดาวในภพวินาศมีกำลังแรงคือดาวพฤหัสและจะผันผวนนะคะวิปริตเกิดขึ้นเรื่องราวความลับความซ่อนเร้นสิ่งที่เราไม่บอกใครบางครั้งมันก็เป็นเรื่องดีก็คือเรื่องงานเรื่องการโฟกัสสนใจนะแต่บางทีเนี่ยมันก็หมายถึงเรื่องปัญหาสลับซับซ้อนที่เก็บไว้คนเดียวนะคะชาวสิงห์ต้องระวังเรื่องการหลอกลวงการถูกหักหลังหรือแม้แต่การเสียรู้ต่างๆนะคะซึ่งมาพร้อมกับความหมายวินาศนั่นเองนะคะกลางเดือนไปแล้วนะคะดาวเรื่องราวของสติปัญญาก็รวนๆนิดหนึ่งใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังใครขับรถบ่อยนะคะหรือว่า เดินเหินระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับในส่วนของสมาชิกช่อง Hora59 ตอนนี้ก็ไปถึง EP ที่ 7 นะคะ เป็นเรื่องราวเกร็ดความรู้โหราศาสตร์ มีวิธีการหาลัคนาราศีแบบง่ายๆ เกร็ดความรู้เชิงดวงดาวนะคะ หรือแม้แต่เรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับดวงดาวก็มีให้ดูกันเรื่อยๆ ใครสนใจกดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปนี้เลยนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ